นี่ตลิ่งชัน สวัสดีครับนะฮะพบกับผมนะฮะชิสนุพงษ์นันทศิวัฒน์กุลผู้สื่อสารกรุงเทพมหานครทีมคนข่าวกทมนะครับวันนี้นะฮะมามีกิจกรรมของสำนักงานเขตตลิ่งชันโดยฝ่ายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบเก้า นะฮะในส่วนของการรณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายแล้วก็มาเจอพี่อสสแล้วก็พี่ประธานนะครับแล้วก็พี่กรรมการชุมชนนะฮะวันนี้ก็เป็นการเดินสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์เนาะ
เพาะพันธุ์ค่ะ
อ่า
เบื้องต้นก็
ครับผมฮะ
ดูดูในชุมชนนะคะว่า ดูในชุมชน
ครับ
ว่า มันน่า มันน่าจะปลอดภัยไหมเรื่องใกล้หวัดไอ้ใกล้ไอ้เนี่ยยุงลายใกล้เลือดออกตอนนี้ทำธรรมดาอสสของเราก็ เดินอยู่แล้วเดินสำรวจอยู่แล้วทุกเดือน
ครับผม
อ่าฮะก็มีแค่นี้ค่ะ
ครับผมและกิจกรรมของอสสมีอะไรบ้างครับในชุมชน อ่าให้พี่เขาให้พี่เล่าอ่า
เยี่ยมเยี่ยมชมอ่าเยี่ยมตามตามบ้านนะคะที่เรารับผิดชอบนะคะดูแลผู้ป่วยแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลผู้สูงอายุ คนติดเตียงหรือว่าคนพิการนะคะแล้วก็วัยรุ่นนะคะที่เราจะต้อง ขอความร่วมมือผู้ปกครองช่วยกันดูแลบุตรหลานนะคะแต่ชุมชนมหาดไทยเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบมีวินัยอะค่ะแล้วก็เขาก็เอาใจใส่กับลูกหลานดีนะคะ
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยได้มีปัญหาเท่าไหร่
ครับผมครับ พี่
ดูแลดี
ครับพูดถึงเรื่องอสสนะฮะในเขตตลิ่งชันเรานะฮะก็ถือว่าในชุมชนมหาดไทยหนึ่งเนี่ย ก็เรียกเป็นอสสใหม่นะซึ่งเราสมัครมาประมาณสักปีหนึ่งครั้งแรกนะฮะก็เข้าไปก็มีกิจกรรมหลากหลาย นะครับ ในในอสสเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะฮะก็จะดูแล ในชุมชนหมู่บ้านมหาดไทยหนึ่งต่อคนต่อสามสิบหลัง
โอ้โห
นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ดูแลเรื่องลูกน้ำยุงลายดูแลเรื่องสุขภาพนะฮะเรื่องของผู้ติดเตียงผู้สูงอายุนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของกทมที่ที่ให้ให้ให้ความสนใจและก็โอเคให้ความสำคัญในเรื่องของอสสครับ
ครับผมก็พูดง่ายๆว่ากำลังดำเนินการนะครับแล้วก็กำลังรับสมัครเพิ่มอยู่ใช่ไหม
ใช่
นะฮะก็ถ้ามีคนอยากจะมาร่วม กิจกรรมนะครับหรือว่ามาร่วมทำปฏิบัติการกับอสสนะครับก็สามารถที่จะมาคุยกับพี่ประธานก่อนได้แล้วก็ อ่านี่ไงฮะท่านผู้ชมฮะต้องการอีกหกท่านนะครับอีกหกท่านเพื่อที่จะมาพัฒนาเรื่องสาธารณสุขพื้นฐานในชุมชนนะฮะก็มาร่วมกันพัฒนาชุมชนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะครับของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับเราก็พยายามนะครับที่จะมอบหมาย มอบหน้าที่ให้กับพี่อาสาสมัครสาธารณสุขเหล่านี้นะครับถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ได้พวกพี่ๆนะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับอาจจะมีการติดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ยินดีนะครับที่จะมาพัฒนาในส่วนของ พื้นที่นะครับเขตตลิ่งชันนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็มี เขาเรียกว่า มีเครือข่ายที่จะต้องมาร่วมกันปฏิบัติงาน ให้มีการพัฒนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็เป็นเมืองที่ปลอดภัยครับนะฮะและคลิปนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ